จะเสียอะไรถ้าได้ปฏิบัติธรรม คำนำ ตลอดเวลาที่ผู้เขียนได้ทำโครงการอาบน้ำจิต สนทนาธรรมกับผู้ต้องขังเรือนจำจังหวัดพะเยา ตั้งแต่ปลายปี 2552 กับที่เรือนจำอำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย ตั้งแต่กลางปี 2553 ตลอดปีแรกได้รับการบอกเล่าจากผู้ที่มาเข้าโครงการอยู่เสมอว่า พวกเขามักจะถูกเพื่อนๆผู้ต้องขังถามเป็นประจำว่า ปฏิบัติธรรมแล้วได้อะไร ส่วนใหญ่พวกเขาก็จะตอบไปสั้นๆว่า ได้ความสบายใจ ซึ่งผู้เขียนจะบอกพวกเขาว่าถูกแล้ว คงไม่ต้องไปอธิบายอะไรมากหรอกกระมัง เพราะเท่าที่ฟังดูลักษณะของการถาม ไม่ได้อยากรู้เพื่อตัวเองจะคิดมาปฏิบัติบ้างหรอก แต่เป็นการถามแบบตีรวนมากกว่า เพราะบางรายถามอีกว่าปฏิบัติธรรมแล้วจะทำให้ได้ออกจากคุกเร็วขึ้นไหม พวกที่ศาลยังไม่ตัดสินก็จะถามว่าสวดมนต์ทุกวันแล้วศาลจะยกฟ้องไหม บางรายถึงกับถามว่าปฏิบัติธรรมแล้วจะเหาะข้ามกำแพงคุกได้ไหม และพวกที่ถามนี่แหละเวลาเกิดมีผู้ต้องขังรายใดเสียชีวิต หรือแม้กระทั่งดินฟ้าอากาศแปรปรวน ไม่ว่าจะเป็นฝนแล้งหรือตกผิดฤดูกาลหรือแผ่นดินไหว ก็จะโทษว่าเป็นเพราะพวกอาบน้ำจิตเอาแต่สวดมนต์กัน ดังนั้นเรานิ่งไว้เป็นดีที่สุด ไม่ต้องไปต่อปากต่อคำกับเขา เพราะไม่เกิดประโยชน์อะไร จนมาเมื่อต้นปี 2554 เพื่อนเก่าคนหนึ่งของผู้เขียน ซึ่งท่านเรียกตัวเองว่าผู้ประพฤติธรรม ได้เขียนจดหมายมาเล่าให้ฟังว่า ครั้งหนึ่งในงานสังสรรค์เพื่อนที่ร่วมเรียนคณะเดียวกัน สมัยอยู่มหาวิทยาลัย เธอได้ยินเพื่อนๆกลุ่มที่ปฏิบัติธรรมอย่างเข้มข้นคุยกันว่า ไปปฏิบัติธรรมที่สำนักปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่ง แล้วตั้งใจอย่างแน่วแน่เลยว่า เป็นตายอย่างไรคืนนี้ต้องเอาให้ได้ ถ้าไม่ได้จะไม่ขอกลับบ้าน แล้วปรากฏว่ากลางดึกคืนนั้น เขาก็ได้สมใจ เกิดปิติจนน้ำตาไหลอาบแก้ม เธอเลยถามผู้เขียนว่าที่พวกนั้นเขาว่าเขาได้นั้น เขาได้อะไรหรือ ตอนที่มีคำถามจากพวกผู้ต้องขัง ผู้เขียนไม่ได้คิดจะหาคำตอบให้ เพราะเห็นว่าไม่เกิดประโยชน์อะไรที่จะอธิบายให้พวกเขาฟัง เพราะพวกเขาไม่ได้ต้องการคำตอบ แต่เมื่อเพื่อนผู้ประพฤติธรรมท่านนี้ตั้งคำถามนี้ขึ้นมา ผู้เขียนคิดว่าคงจะไม่ใช่เพื่อนของผู้เขียนเพียงคนเดียวแล้ว ที่ยังเข้าใจหรือสงสัยว่าปฏิบัติธรรมแล้วต้องได้อะไรต่อมีอะไร นักปฏิบัติธรรมอีกหลายหลายท่านก็คงจะมีหรือแอบมีคำถามนี้อยู่ในใจเหมือนกัน จึงเกิดแรงบันดาลใจให้ผู้เขียนเขียนเรื่องนี้ขึ้นมา อย่างไรก็ดีต้องขอบอกว่าตลอดเวลา30กว่าปีที่ผู้เขียนปฏิบัติธรรมมา ผู้เขียนซึ่งเป็นคนขี้โกรธ เจ้าคิดเจ้าแค้น หยิ่งยโส จองหอง อวดดี อัตตาสูง หลงตัวเอง ไม่ยอมใคร แพ้ไม่เป็น และอื่นๆอีกสารพัด ก็ไม่เคยได้อะไรเลย นั่นอาจเป็นเพราะผู้เขียนพยายามไปนั่งสมาธิ เพื่อจะให้จิตนิ่ง จิตว่าง โดยแอบหวังว่าจะได้อย่างที่เขาเล่าลือกัน หวังจะให้เกิดอาการปิติจนน้ำตาไหลอาบแก้มเช่นกัน แต่คงเป็นวิธีที่ไม่ตรงกับจริตนิสัยของตัวเอง จึงไม่ได้อย่างที่พวกเพื่อนๆของผู้ที่ถามมาเขาได้กัน จนเมื่อปี 2550 ผู้เขียนได้เปลี่ยนแนวจากการนั่งสมาธิ เพื่อจะให้จิตนิ่งว่างเกิดความสงบ มาเป็นการใช้ปัญญาพิจารณาข้อธรรมต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงตั้งแต่ปี 2552 เป็นต้นมา ที่เข้ามาถือศีลแปดอยู่วัดเป็นการถาวร ซึ่งรู้สึกได้ว่าการปฏิบัติธรรมก้าวหน้าขึ้นไปมาก แต่ก็ไม่เคยได้อะไรอยู่นั่นเอง กลับรู้สึกว่าเสียไปหลายอย่าง แต่ก็ยังเสียไม่มาก จนเมื่อไปทำโครงการอาบน้ำจิตให้กับเรือนจำทั้งสองแห่ง คงเป็นเพราะอานิสงส์ที่เกิดขึ้น ประกอบกับผู้เขียนได้แนวปฏิบัติธรรมของพระคุณเจ้าพระอาจารย์หลวงพ่อทูล ขิปปปัญโญ จากหนังสือชุดปัญญาสอนใจ ทำให้การปฏิบัติธรรมของผู้เขียนก้าวหน้ายิ่งขึ้น แต่ก็ยังไม่ได้อะไรอยู่นั่นเอง กลับรู้สึกว่าเสียมากขึ้นทุกวันทุกวัน ช่วงเดือนเมษายน 2554 ที่เปิดโครงการพี่สอนน้องขึ้นที่เรือนจำพะเยา เป็นเวลาต่อเนื่อง 8 เดือน กำหนดปิดโครงการวันที่ 5 ธันวาคม 2554 โดยให้ผู้ที่ผ่านโครงการคนดีของพ่อที่เริ่ม 5 ธันวาคม 2553 แล้วมาจบเอาต้นเดือนมีนาคม 2554 เป็นพี่เลี้ยงช่วยสอนน้องที่สมัครเข้ามาใหม่ ผู้เขียนได้เขียนเรื่องปฏิบัติธรรมและเสียอะไร และพิมพ์เป็นเล่มเล็กๆ แจกจ่ายให้ผู้ที่เข้าโครงการได้อ่าน ให้เข้าใจเป้าหมายของการปฏิบัติธรรมตามแนวที่ผู้เขียนใช้อยู่ เพื่อให้พวกเขาดูว่าเขาจะเสียอะไรบ้าง นับตั้งแต่เริ่มโครงการจนจบ ที่ปรากฏเห็นเป็นรูปธรรมอย่างหนึ่งคือ พวกเขาเสียน้ำตากันทั้งชายและหญิง ผู้เขียนไม่ทราบว่าเป็นน้ำตาแห่งความดีใจ ที่เขาได้มาปฏิบัติธรรมในแนวทางที่ถูกต้อง หรือเสียใจที่เขาไม่ได้อะไรเหมือนอย่างที่เขาหวังกัน ในปี 2556 นี้ ผู้เขียนจึงได้เอาหนังสือเล่มดังกล่าว ที่มีความหนาไม่ถึง 40 หน้า เพราะตั้งใจเพียงให้เป็นคู่มือประกอบการสอน มาปรับปรุงเพิ่มเติมเนื้อหาสาระให้มากขึ้น เพื่อจะจัดพิมพ์ออกเป็นรูปเล่มที่สมบูรณ์ โดยจะได้บรรยายให้ละเอียดมากขึ้นว่า การปฏิบัติธรรมของผู้เขียนและผู้ที่ปฏิบัติตามแนวของหลวงพ่อทูลนั้น ส่วนใหญ่จะเสียอะไรกันบ้าง แต่ที่แน่ๆตอนนี้คือ ผู้เขียนเสียเวลาที่มาเขียนหนังสือเล่มนี้ และผู้อ่านก็เสียเวลาที่มาอ่านเช่นกัน ดังนั้นหากจะสรุปว่าการปฏิบัติธรรมแบบที่ผู้เขียนปฏิบัตินั้น มีแต่เสียไม่มีได้ ก็คงไม่ผิดจากความจริงนัก พระกรภพ กิติปัญโย 20 เมษายน 2556 1. ไม่รู้จักธรรมก็ทำไม่ได้ เมื่อเราตกลงใจที่จะศึกษาปฏิบัติธรรม เป็นเรื่องสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องเข้าใจให้ถูกต้องเสียก่อนว่าธรรมะคืออะไร และเราปฏิบัติธรรมไปเพื่ออะไร จะได้ไม่มีคำถามแปลกๆ เหมือนอย่างที่นักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย มักจะถูกเพื่อนๆถาม หรือบางรายแอบถามตัวเองในใจ ธรรมะในความหมายที่พวกเราส่วนใหญ่เข้าใจกัน คือคำสอนของพระพุทธเจ้า และส่วนใหญ่ก็เลยคิดว่าการที่จะมาสนใจศึกษาธรรมะนั้น ต้องเป็นพวกที่เรียกว่าธรรมะธัมโม ต้องไปวัดเพื่อฟังเทศน์ฟังธรรม หรือไปทำบุญบ่อยๆ ต้องมีเวลาที่จะสวดมนต์นั่งสมาธิทุกวัน วันละเป็นชั่วโมงชั่วโมง และอีกหลายๆต้อง ส่วนใหญ่เรายังต้องทำมาหากิน ต้องดูแลลูก ต้องเลี้ยงหลาน ต้องเรียนหนังสือ และอีกหลายๆต้อง ไม่มีเวลาที่จะทำหลายๆต้องข้างต้นนู้นได้ จึงไม่สามารถที่จะเป็นผู้ปฏิบัติธรรมได้ ในความเป็นจริง ธรรมะคือธรรมชาตินั่นเอง เพราะสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านทรงนำมาสอนเรานั้น ท่านไม่ได้ทรงบัญญัติขึ้นมาเอง แต่ท่านทรงนำความจริงที่เกิดขึ้นในโลกของเราใบนี้ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากฎของธรรมชาตินั่นเอง มาสอนมาบอกเรา พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ คือทรงรู้แจ้งแทงตลอดถึงความจริงที่เกิดขึ้นในโลกนี้ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วทรงเมตตานำสิ่งที่ท่านตรัสรู้นั้นมาบอกพวกเราว่า ทุกอย่างในโลกนี้มันเป็นอย่างนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ หรือสิ่งของ ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของโลก ไม่ว่าจะนับถือศาสนาใด หรือไม่นับถือศาสนาใดก็ตาม จะต้องเป็นไปตามกฎของธรรมชาติทั้งนั้น ไม่มีข้อยกเว้น และเราจะไปฝืนมันไม่ได้ จริงอยู่ ในสมัยที่เทคโนโลยีเจริญมากๆนั้น มนุษย์เราอาจฝืนธรรมชาติด้วยการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยได้ในระดับหนึ่ง แต่เมื่อธรรมชาติถูกมนุษย์ทำให้เปลี่ยนไปจากธรรมชาติเดิมที่เป็นอยู่ตามปกติของมัน ในที่สุดก็จะเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติในลักษณะที่เรียกว่าภัยธรรมชาติหรือภัยพิบัติมาสนองตอบมนุษย์ เมื่อเราไปบิดเบือนความปกติของธรรมชาติเข้า มนุษย์จึงต้องพบกับความแปรปรวนของธรรมชาติเพราะเหตุปัจจัยมันเปลี่ยนไปจากที่เคยเป็นไปตามธรรมชาตินั่นเอง ธรรมชาติยังคงรักษาความเป็นธรรมชาติของมันไว้คือเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย เมื่อมีเหตุอย่างนี้ผลก็ต้องเกิดอย่างนี้ไม่มีทางเป็นอื่นเพราะนี่คือกฎของธรรมชาติ ดังนั้น การที่เรามาศึกษาปฏิบัติธรรม ก็คือมาเรียนรู้ความจริงที่แท้จริงในโลกนี้ หรือที่ภาษาพระท่านเรียกว่าปรมัตถสัจจะ ไม่ใช่ความจริงแบบที่มนุษย์เราบิดเบือนหรือตั้งกฎกติกากันขึ้นในแต่ละสังคม ที่ภาษาพระท่านเรียกว่าสมมุติสัจจะ คนส่วนใหญ่ในสังคมนั้นๆจะพากันเข้าใจผิด คิดว่าสมมุติสัจจะเหล่านั้นคือความจริงในชีวิตหรือความจริงในโลกนี้ เนื่องเพราะไม่มีโอกาสได้ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าให้กระจ่างนั่นเอง อย่างไรก็ดีมีไม่น้อยที่อุตส่าห์ศึกษาและพยายามปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ปฏิบัติแล้วจะเข้าใจถูกต้องในความเป็นไปของธรรมชาติ หรือยังเข้าใจผิดอยู่อย่างเดิมก็ขึ้นอยู่กับแนวทางการปฏิบัติของแต่ละคน สำหรับผู้ที่ไม่เคยได้ศึกษาธรรมะหรือคำสอนของพระพุทธเจ้า ส่วนใหญ่ก็จะไม่รู้จักธรรมชาติที่แท้จริง เราพูดกันแต่ว่าเราเป็นคนรักธรรมชาตินั่นคือชอบที่จะอยู่ในที่ที่สงบร่มรื่นด้วยต้นไม้นานาชนิด มองเห็นภูเขาเห็นแม่น้ำลำธารหรือทะเล ส่วนใหญ่ก็จะได้แต่เห็นได้แต่รักความสงบร่มเย็นนั้น แต่ไม่เคยที่จะศึกษาความเป็นไปของธรรมชาติอย่างแท้จริง อาจมีหลายๆท่าน สนใจศึกษาความเป็นไปของธรรมชาติอย่างจริงจัง แต่ส่วนมากจะศึกษาเพื่อเอาไว้เป็นความรู้เพื่อประโยชน์ทางโลก หรือศึกษาเพื่อหาทางเอาชนะธรรมชาติ ไม่ได้ศึกษาตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าสอนเพื่อเอามาเป็นข้อคิดเอามาเป็นเครื่องสอนใจเพื่อใช้ชีวิตให้เข้ากับกฎของธรรมชาติกฎของความเป็นจริงในโลกนี้ มนุษย์ส่วนใหญ่กลับใช้ชีวิตในทางที่ฝืนธรรมชาติแทบจะทุกอย่าง พยายามที่จะทำให้ธรรมชาติเปลี่ยนไปในทางที่ตนต้องการ สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนนั้น ล้วนแต่เป็นการทำตัวให้เป็นไปตามธรรมชาติ ให้เข้ากับธรรมชาติที่เป็นอยู่ แต่พวกเรากลับบอกกันว่าทำไม่ได้หรือทำยาก ทั้งๆที่สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงนำมาสอนนั้น พระองค์ทรงยืนยันว่ามนุษย์ทุกคนทำได้ และพระองค์ทรงทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้ว พระอริยสงฆ์ทั้งหลายท่านก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเรื่อยมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลจนกระทั่งสมัยปัจจุบัน แม้แต่ฆราวาสที่เป็นพระอริยบุคคลท่านก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าทำได้จริง จะเป็นฆราวาสหรือพระสงฆ์ก็ทำได้ทั้งนั้น สมัยพุทธกาลทุกคนก็เห็นแล้วว่า จากปุถุชนที่เป็นเจ้าชายพระองค์หนึ่งเหมือนกับเจ้าชายองค์อื่นๆ แต่ในที่สุดพระองค์ทรงปฏิบัติธรรมจนตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้ ในสมัยนี้เราก็ได้มีโอกาสเห็นปุถุชนหลายๆท่านที่เกิดมาเหมือนกับเรา ใช้ชีวิตตอนเด็กๆเหมือนเด็กทั่วไป หรือชีวิตตอนโตเหมือนหนุ่มสาวทั่วไป แต่เมื่อท่านตัดสินใจละทางโลก มาเดินทางธรรมตามรอยของพระพุทธเจ้า ทำตัวให้คล้อยตามกฎของธรรมชาติไม่ไปฝืนธรรมชาติ ในที่สุดท่านก็บรรลุธรรมตั้งแต่ขั้นโสดาบันเรื่อยไปถึงขั้นอรหันต์ เป็นพยานบุคคลให้เราเห็นด้วยตาของเราเองหลายต่อหลายท่าน พระพุทธเจ้าทรงบอกกับพวกเราตลอดเวลาว่าสิ่งที่ท่านนำมาสอนนั้น เป็นสิ่งที่เป็นอยู่ตามความเป็นจริงของโลกใบนี้ เป็นความจริงที่เป็นไปตามธรรมชาติ ท่านไม่ได้บัญญัติขึ้นมาเองแต่อย่างใด และท่านทรงแสดงให้ประจักษ์ว่า สิ่งที่ท่านทรงนำมาสอนนั้นมนุษย์ทำได้ทุกคน อะไรที่มนุษย์ทำไม่ได้ท่านจะไม่ทรงนำมาสอน เพราะสอนไปก็ไม่เกิดประโยชน์ในเมื่อมนุษย์ทำตามไม่ได้ เวลาท่านสอนมนุษย์ท่านจึงใช้หมวดธรรมสำหรับมนุษย์ หากสอนเทวดาท่านก็ใช้หมวดธรรมสำหรับเทวดา แต่ปัจจุบันเกิดความนิยมนำพระอภิธรรม ซึ่งเป็นหมวดธรรมที่พระพุทธเจ้าใช้สอนเทวดามาสอนมนุษย์ตาดำๆอย่างพวกเรากัน พระปัญญาพิสารเถระหรือหลวงพ่อทูล ขิปปปัญโย เขียนไว้ในหนังสือเรื่องจุดประกายปัญญาว่า ในพรรษาที่5พระพุทธเจ้าเสด็จขึ้นไปแสดงธรรม โปรดพุทธมารดาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ได้แสดงอภิธรรมโปรดเทวดาทั้งหลาย เมื่อพระองค์เสด็จลงมายังโลกมนุษย์ ได้แสดงอภิธรรมนี้แก่พระสารีบุตรที่เมืองสักกสนคร เพื่อให้เป็นพยานหลักฐานเอาไว้เท่านั้น ในประวัติไม่มีพระพุทธเจ้าแสดงอภิธรรมอบรมสั่งสอนในหมู่พุทธบริษัทแต่อย่างใด และพระสารีบุตรก็ไม่ได้เอาอภิธรรมไปสอนผู้อื่นให้ปฏิบัติตามแต่อย่างใด เพราะทั้งพระพุทธเจ้าและพระสารีบุตรทราบดีว่า อภิธรรมเป็นหมวดธรรมขั้นละเอียด ยากที่มนุษย์ธรรมดาจะรู้ได้ ผู้เขียนมีความเห็นส่วนตัวว่าที่พระองค์ทรงแสดงอภิธรรมโปรดเหล่าเทวดานั้น เพราะเทวดามีกายเป็นทิพย์คือไม่มีการแก่ไม่มีการเจ็บไข้แต่อย่างใด การจะพิจารณากายจึงไม่เกิดประโยชน์เพราะจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงไม่เห็นความแก่ความเจ็บไข้ จะมีก็แต่ขันธ์สี่ คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ซึ่งเป็นเรื่องของจิตเท่านั้นที่จะพิจารณาเห็นตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ อภิธรรมจึงมีหมวดจิตเจตสิกเป็นหลักซึ่งเป็นเรื่องที่มนุษย์ธรรมดาธรรมดายากที่จะเข้าใจและเข้าถึงได้ สอดคล้องกับที่ท่านพุทธทาสได้ให้ความหมายของอภิธรรมไว้ว่า หมายถึงส่วนที่ยิ่งใหญ่ก็ได้ส่วนที่เกินก็ได้ที่ว่าส่วนที่ยิ่งใหญ่นั้นคือยิ่งใหญ่ไปในทางสำหรับโต้เถียงกันไม่ใช่ยิ่งใหญ่ในทางปฏิบัติ ที่ว่าเกินนั้นหมายความว่าเกินความจำเป็นที่มนุษย์จะต้องรู้หรือจะต้องปฏิบัติ มนุษย์เราจำเป็นต้องรู้แต่เรื่องที่ปฏิบัติเพื่อดับทุกข์เท่านั้น